สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการที่นี่สมุทรสาครกันอีกแล้วนะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมารู้เรื่องราวดีๆต่างๆในจังหวัดสมุทรสาครของเราให้มากขึ้น กับกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในบ้านของเราค่ะ สถานที่ต่างๆที่น่าสนใจ รวมถึงบุคคลอันเป็นตัวอย่างที่จะนำแนวคิดมาประยุกต์ใช้กับเราได้นะคะ หอยจ้อปูนะคะเป็นอีกหนึ่งเมนูค่ะที่โต๊ะจีนหลายเจ้านะคะเลือกใช้เสิร์ฟเป็นออเดิร์ฟให้กับลูกค้าค่ะ เพราะว่าอาหารทานง่ายและทานได้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ แล้ววันนี้ค่ะทางรายการนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปบุกโต๊ะจีนเจ้าหนึ่งนะคะ ที่ทำหอยจ้อปูเองค่ะ เรียกได้ว่าคัดสรรเนื้อปูกันแบบเน้นๆเลยค่ะ เพื่อให้ผู้ที่รับประทานนะคะ เกิดความประทับใจในความอร่อยค่ะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ ติดตามรับชมพร้อมกันค่ะกับรายการที่นี่สมุทรสาครในสัปดาห์นี้ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งของกินของฝากที่ผมอยากให้คุณผู้ชมได้มาสัมผัสอย่างผมนะครับเกี่ยวกับทางด้านของกินนะครับที่นี่ก็จะเป็นหนึ่งในสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรสาครของเรานะครับกับหอยจ้อของตี๋โภชนาท่าฉลอมนะครับแต่ให้ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับหอยจ้อของที่นี่นะครับต้องสอบถามบุคคลทั้งสองท่านที่นั่งข้างๆผมแล้วนะครับก็คือคุณนรินทร์สุรวิทย์นะครับแล้วก็คุณรัตดาวันสุรวิทย์นะครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อย่างนี้สอบถามนิดนึงว่าในตัวของหอยจ้อกับในส่วนของร้านตี๋โภชนาเนี่ยใครเกิดก่อนกันครับ
อ๋อ ก็ห้อยจอค่ะ
แสดงว่าหอยจ้อนี่ทำมาก่อน
ค่ะ ทำมาก่อน
อ๋อฮะอย่างจริงๆแล้วของทั้งของของร่างเฮียแล้วก็ในส่วนของคุณแม่เองเนี่ย
ค่ะ
ของคุณแม่เองเป็นรุ่นที่เท่าไหร่ครับในการทำหอยจ้อ
รุ่นที่สองค่ะ
สืบสืบสืบมายังไงครับเป็นมามามาเป็นมายังไง
ค่ะอาม่า แม่ แม่ของสามีเขาทำอยู่
ครับ
ค่ะ พอเขาทำ แล้วเราก็มาทำ เราเป็นลูกสะใภ้ก็ทำต่อ
คือก่อนหน้านั้นคือของคุณแม่ของของคุณพ่อตีทำ
ค่ะ ของเฮียตีค่ะ
ก็ของคุณแม่ก็มารับช่วงต่ออีกทีหนึ่งของแม่เป็นรุ่นรุ่นที่สองที่ทำอย่างสูตรของคุณแม่ณขณะนั้นแตกต่างในปัจจุบันไหมครับ
ใช่ค่ะ จ้ะ ก็เราก็มาปรับ ปรับปรุงวิธีการแบบให้ทันสมัยขึ้น ห่อให้ง่ายเข้าแบบ ของเก่าใช้ผูกเอา ของเราใส่บล็อกเลย ค่ะ
อ๋อของคุณแม่ทำในในหลากหลายที่เห็นตรงหน้านี้ไหมครับ
ค่ะ ของคุณแม่สมัยก่อนทำอย่างเดียว ทำหอยจ้อปูอย่างเดียวค่ะ
ครับอย่างของเราปัจจุบันเรามีอะไรบ้างครับของที่เห็น
จ้อปูอย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองคือจ้อกุ้ง
นะฮะ
จ้อกุ้งแล้วอย่างที่สามก็คือจ้อไก่ ไก่จ้อค่ะค่ะ
ครับ ถ้าเข้ามาถึงที่ตี๋โภชนาแล้วนะครับต้องสอบถามในส่วนของเขาเรียกว่าที่นี่ทำแบบครบวงจรจริงๆ
ค่ะ
ไม่ว่าในส่วนของเขาเรียกว่าร้านอาหารที่มีมีให้ทุกคนได้ริมลองแล้วก็ชิมอาหารในส่วนอาหารทะเลต่างๆแล้วก็หอยจ้อด้วยในส่วนของการจัดโต๊ะจีนด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
อย่างที่นี่เขาเรียกว่ามีศักยภาพในการทำอาหารได้กี่รูปแบบและกี่ชนิดครับ
มันก็เป็นอาหารไทยจีนอะไร
มีตุ๊มีมีโต๊ะเจเป็นหลัก
แล้วก็โต๊ะเจ
โต๊ะจีน
โต๊ะ
โต๊ะจีน
ไทยจีนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีบุฟเฟ่บ้าง
อืม
ค่ะ
ก็แสดงว่าใครก็ตามที่เข้ามาที่ร้านรวมถึงเขาเรียกว่าสั่งโต๊ะจีนของที่นี่ก็จะมีพระเอกก็คือในส่วนของห้อยจ้อที่นี่เข้าไปเสิร์ฟให้ทุกโต๊ะเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะใส่ออเดิร์ฟอย่างเงี้ยทุกโต๊ะ
อ๋อขึ้นอยู่กับเจ้าภาพที่มาที่เขาเรียกว่ามาจัดจัดเมนูอาหารใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่หลักๆก็จะมีในส่วนของหอยจ้อที่เราทำเอง
ใช่ค่ะ
แสดงว่าหลายๆท่านก็ได้ลิ้มลองในส่วนของรสชาติของหอยจ้อที่นี่ไปแล้วแต่ก็อยากรู้นะครับว่าขั้นตอนในการทำของหอยจ้อที่เนี่ยยุ่งยากมากไหมครับแม่ผมรบกวนแม่พาผม
ก็ ก็ก็คือวัตถุดิบ คือต้องใช้เนื้อปูสด ใช้ปูสดๆเลย ปูมีกลิ่นเราก็ไม่เอา ปูมันนิ่มเราก็ไม่เอา คือต้องคัดสรรค่ะ
เห็นพูดกันลักษณะนี้ก็เดี๋ยวทางคุณแม่จะพาผมไปชมวิธีการสาธิตรวมถึงขั้นตอนในการทำหอยจ้อที่นี่นะครับว่ามีกระบวนการทำอย่างไรบ้างและกว่าจะได้มาหน้าตาของหอยจ้อที่เห็นตรงหน้านี้เป็นยังไงนะครับคือทางรายการที่นี่สมุทรสาครนะครับได้รับเกียรติในส่วนของการดูเขาเรียกว่าสูตรหอยจ้อปูพิเศษที่เนื้อแน่นๆรวมถึงคุณแม่มาริวันให้เกียรติมาสาธิตให้คุณผู้ชมได้รับทราบถึงที่นี่ว่ามีส่วนผสมของหอยจ้อพิเศษอย่างไรนะครับเริ่มต้นเริ่มต้นในส่วนของผสมมีอะไรบ้างครับแม่
ค่ะ ก็มีนะคะ มีไข่ค่ะ มีไข่นะคะ
ไข่นี้ต้องเป็นไข่อะไรครับ
ไข่ ไข่ ไข่ไก่นะคะ แล้วก็จะมีซอสค่ะ
ซอสนี้เป็นซอสซอส
ซอสค่ะ ซอสซอส
ซอสขาว
ค่ะ ซอสขาวค่ะ แล้วก็มีน้ำตาล
ครับ
มีพริกไทยป่นนะคะ มีแป้งหมี่ มีหอมสดเนี่ยค่ะ
อันนี้คือส่วนประกอบหลักๆแต่หัวใจจริงๆก็คือเนื้อปู
ค่ะ คือปูเนื้อปูค่ะ เนื้อปูม้า
อย่าง อย่างรอบนึงเนี่ยเราจะใช้สูตรถึงขนาดนี้เลยไหมครับแม่
จ้ะ ค่ะถึงขนาดนี้เลยค่ะ ตอนหนึ่งกะละมังเนี่ยค่ะ
คือของแม่ไม่ได้ทำทีโลสองโลแม่ทำทีหลักสิบโลขึ้นไป
ไม่ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
ขึ้นอยู่ในส่วนของเขาเรียกวัตถุดิบก็คือเนื้อปูได้มาขนาดไหน
ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่างต่ำๆก็คือสิบโลอัพขึ้นไป
สิบกว่าโลค่ะ ทำทีก็ต้องถึงกะละมังนี่ต้องใช้ถึงยี่สิบสี่โล
กระมังหนึ่งยี่สิบสี่โลคือจริงๆมากที่สุดแต่จริงๆน้อยสุดสิบกว่าโลก็ทำได้
จ้ะ ค่ะค่ะ ค่ะ แต่กะละมังหนึ่งเนี่ยเราต้องใช้ยี่สิบสี่โลต่อหนึ่งกะละมังที่เราทำ
อ๋อ อย่างนี้ปัญหาในส่วนของการหาเนื้อปูในปัจจุบันเป็นไงครับแม่
ครั้งหนึ่ง หายากค่ะ ตอนนี้นะคะ การประมงก็คือเราก็รู้กันอยู่ช่วงนี้ ก็ไปลากมาลำบากแล้วก็คือแพงขึ้น
อย่างตัวเนื้อปูที่ใช้นี่จะใช้ส่วนไหนมาทำครับแม่
คือ กันเชียงปูค่ะ
อย่างเดียวก็คือตัวหนึ่งจะมีสองกันเชียง
ค่ะ กันค่ะสองกันเชียงค่ะ
ได้แค่นั้น
แค่นั้นเองค่ะ ตัวหนึ่งมีสองกันเชียงเองค่ะ เราใช้กะละมังนี่ต้องใช้ยี่สิบสี่กิโล
อย่างเริ่มต้นนี่เริ่มต้นไงครับแม่ในการทำในส่วนของหอยจ้อ
เราก็ซื้อซื้อสั่งเนื้อปูก่อนเลย เราต้องหัวใจของเราคือต้องสั่งปูได้ก่อนถึงจะมาทำได้ ถ้ามีปูได้แล้วเราถึงสั่งอุปกรณ์
อืม
คือสั่งหมู หมูมันหมู แล้วก็อุปกรณ์ที่ท่านเห็นนี่แหละค่ะ
ครับ
แล้วก็มาคลุกรวมกัน แล้วก็มาใส่ปู
คือจริงๆแล้วในส่วนของส่วนประกอบทั้งหมดตรงส่วนนี้ก็จะมาทำในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้
ไว้ที่กระมังนี้ทั้งหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เหลือขั้นตอนต่อไปก็คือว่าเอาในส่วนของเนื้อปูเข้ามาคลุกเคล้าใช่ไหมครับแม่
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ปูสิบโลนี่พอเข้าไปในกระ
สิบกว่าโลค่ะ
เข้าไปในกระมังนี่เหลือหายไปเลย
กะละมังนี่หายไปเลย ค่ะ เนี่ยคลุกแล้วมองไม่เห็นเลย
อย่างในการคลุกเคล้าลักษณะนี้จะใช้เวลานานไหมครับ
อ๋อแป๊บ
กว่าจะเขาจะลงตัวแล้วก็เซ็ต
ค่ะ ค่ะ
เป็นที่เรียบร้อย
ก็เนี่ยประเดี๋ยวเราคลุกเสร็จ เราก็จะแช่เย็นให้มันเย็นๆหน่อยแล้วเราก็มาห่อ
ทำไมถึงต้องแช่เย็นครับ
มันจะได้เป็นก้อนดี
อ๋อเวลาเวลาเขาจะทำเป็นชิ้น
จ้ะ จ้ะ
ทำเป็นเส้นมันจะ
เราจะได้ เราจะไปห่อใบ ใบฟองเต้าหู้อีกทีหนึ่ง
อันนี้ก็เป็นในส่วนที่คลุกเคล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นคุณแม่บอกว่าจะไปแช่เย็นอีก
ค่ะ ค่ะ แช่เย็นให้มัน
เพื่อเพื่อเวลาเขาเรียกทำก้อนมันจะมันจะ
มันจะห่อแล้วมันจะเป็นก้อนดีค่ะ
ห่อ ถ้าอย่างนี้จะเหลวไปนิดนึงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หลังจากที่นำเนื้อหอยจ้อไปแช่เย็นนะครับในระดับหนึ่งก็จะมาทำการห่อแต่จริงๆหัวใจของที่นี่ก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ฟองเต้าหู้
ฟองเต้าหู้ค่ะ
ที่เด็ดอยู่ที่ตรงไหนครับแม่
อ๋อแบบว่า
เราต้องถึงทำถึงแบบแตกต่างกับที่อื่น
ค่ะฟองเต้าหู้แล้วแล้วก็ปูเราต้องสดนะคะ
ปูสดนะครับ
ปูต้องสดค่ะแล้วฟองเต้าหู้ใช้อย่างดีทอดแล้วมันกรอบอร่อยนะคะเดี๋ยวนี้มีฟองเต้าหู้เทียมด้วย
แล้ว มีของเทียมอีก
ทานไม่อร่อยค่ะแต่นี่ของเราเอาซื้อจากโรงฟองเต้าหู้อย่างดี ทานแล้วเวลาทอดเนี่ยมันจะกรอบอร่อย
คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าผมเคยแต่ทาน
นะคะ
หอยจ้อหอยจ้อนะครับแต่ไม่เคยแบบเห็นวิธีการทำว่าทำหน้าตายังไงผมเข้าใจว่าเป็นก้อนๆลูกๆเลยแต่จริงๆก็คือว่าทำเป็นเส้นๆลักษณะนี้
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วมาห่อแล้วก็ใส่บล็อกแล้วก็นึ่ง
ก็ห่อลักษณะนี้ทางพี่ๆเข้ามาเขาเรียกว่ามาช่วยกันห่อเสร็จแล้วก็
จ้ะ ใช่ค่ะ
ทำเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วก็วางเป็นชั้นๆ
จ้ะ แล้วก็นึ่งค่ะ
แต่จริงๆของของทางที่นี่เองครับก็จะมีการเขาเรียกว่านึ่งหลายแบบถ้าเกิดว่าในกรณีที่วัตถุดิบมาเยอะ
ค่ะ จ้ะ
เราก็จะเป็นเขาเรียกว่าเตานึ่งอีกแบบหนึ่ง
ซึ้งใหญ่เลย
เป็นซึ่งใหญ่แต่ถ้าเกิดว่าแบบวัตถุดิบเขาเรียกว่าตัวเนื้อปูมาน้อยเราก็จะ
ซึ้งใหญ่เลย ค่ะ
นึ่งแบบเตานึ่งธรรมดา
นึ่งแบบเตานึ่งธรรมดาเตานึ่งเล็ก ค่ะอันนี้เปิดแล้วนะคะ
อ๋อ
มันจะฟูนะคะนึ่งนึ่งสุกแล้วมันจะฟูค่ะค่ะ
อย่างที่เห็นลักษณะเนี้ยคือ
ค่ะสุกแล้วค่ะ
ปกติผมเคยเห็นแบบ ที่แบบผูกเมื่อก่อนเมื่อก่อนที่นี่ทำเหมือนกัน
ค่ะค่ะ ค่ะสมัยก่อนอาม่าทำผูกผูกอย่างเงี้ยผูกเป็นลูกๆจ้ะ
อันเนื่องมาจากว่าเราทำเยอะ เสียเวลาก็เลยมาพัฒนาในการทำของเราเองก็คือว่า
จ้ะ ค่ะ
ทำเป็นตะแกรงลักษณะนี้
ค่ะเราจะได้นึ่งเยอะนึ่งทีเดียวเยอะ
อ๋อถ้าเป็นแบบผูกนี่จะแบบนึ่งได้น้อยกว่า
ๆนึ่งได้น้อยกว่า
จากในจุดจากในจุดเนี้ยกว่าจะ ห่อเสร็จมาเข้าเตานึ่งลักษณะนี้เสร็จใช้เวลานานขนาดไหนครับกว่าจะนึ่งเสร็จ
ค่ะ ก็เอ่อห่อเหออะไรด้วยก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงนึ่งก็มายี่สิบนาทีก็เสร็จ
จ้ะ
จากนี้ขั้นตอนต่อไปไปทำอะไรต่อครับแม่
ก็เอาขึ้นมาผึ่งไว้
ผึ่งให้เขาเย็นตัว
ผึ่งให้เย็นเย็นเลย แล้วมาใส่ถุง
ครับ
แล้วก็เข้าฟิต
อ๋อเข้าฟิต
เข้าฟิตเลยค่ะไม่ใส่ไม่ใส่กันลากันบูดไม่มี
อย่าง อ๋อไม่มี
ไม่มีใส่กันลากันบูด
อย่างถ้าเกิดว่าจากชุดนี้บรรจุภัณฑ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเข้าฟิตเนี่ยจะเก็บรักษาได้นานถึงขนาดไหนครับแม่
ค่ะ เป็นเป็นได้หลายสัปดาห์เลยเป็นเดือนก็ได้เพราะอยู่ที่การเราฟิตไว้ในตู้เย็น
อย่างที่เห็นนะครับว่าเอาจากเตานึ่งเสร็จแล้วของคุณแม่ก็มีกระบวนการผึ่งอีกแบบหนึ่งก็คือมีลักษณะนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะผึ่งให้เย็นค่ะ มาทำให้เย็นเลยค่ะนึ่งเสร็จนะคะ
อ๋อ
ทำให้เย็นแล้วถึงแพ็คใส่ถุง
นี่จริงๆปกตินี้เป็นจำนวน ปกติเคยทำมากกว่านี้อีกแต่นี้แค่เป็นส่วนหนึ่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อแล้วแต่วัตถุดิบอย่างที่บอก
ใช่ค่ะ
อย่างอย่างที่เห็นนะครับคุณลักษณะพิเศษของที่นี่นะครับไม่ต้องไม่ต้องมัดนะครับก็จะเห็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกๆสามารถแบ่งได้
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับผูกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ว่าสะดวกกว่าและเร็วกว่า
ค่ะ
ก็ใช้เวลาในการผึ่งนานไหมครับแม่
ก็เย็นประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อให้เขาเย็นตัว
ให้เขาเย็นตัวเลย
เสร็จหลังจากนั้นก็ถึงก็จะนำเขาไปใส่ช่องฟรีซ
ใส่ถุง
ใส่ถุง
ใส่ถุงแพ็คใส่ถุง
อย่างถุงหนึ่งจะประมาณกี่เส้นครับแม่
แล้วจะ ห้าเส้นค่ะ
อ๋อห้าเส้น
จ้ะ
ห้าเส้นถ้าจริงๆเมื่อกี้อย่างที่เราได้เห็นนะครับว่า
ค่ะ
วัตถุดิบก็คือตัวตัวเนื้อ
เนื้อปู
ตัวเนื้อปูเนี่ยประมาณสองขีด
ค่ะ จ้ะ
ประมาณสองขีดต่อหนึ่งเส้น
ค่ะ
ถ้าห้าถ้าห้าเส้นก็ประมาณหนึ่งกิโล
ค่ะ
แต่ว่าเวลาเวลาทอด
เนื้อหอยจ้อ
เวลาทอดแล้วก็เวลานั้นก็จะมีน้ำหนักจะลดลงมานิดนึง
จ้ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นของเขาเรียกว่าหอยจ้อปูพิเศษนะครับ
จ้ะ
ที่นี่ก็ทำปูธรรมดาด้วย
ค่ะ
แล้วก็เขาเรียกหอยจ้อกุ้ง
จ้อกุ้งค่ะ
ก็จะเห็นว่าวัตถุดิบก็จะเป็นลักษณะ
ค่ะ
กุ้งต้องเป็นไซส์ขนาดนั้นนะฮะ
ค่ะกุ้งกุ้งแชบ๊วย
ต้องเฉพาะเหมือนกันเหรอครับแม่
ใช่ค่ะต้องใช้กุ้งแชบ๊วย แล้ว แล้วเราก็ต้องไปปั่นเอาไปปั่นแล้วใส่แห้ว แล้วเครื่องปรุงเหมือนอย่างทุกทีนั่นเนี่ยที่เห็น
ครับแต่ว่า
แล้วก็
เราทำไมถึงทางที่นี่ เน้นวัตถุดิบแบบพิเศษพิเศษอยู่ตลอดครับแม่เป็นเพราะอะไร
ค่ะค่ะเรา ต้องสดต้องต้องดีเราทานยังไงก็คือให้ลูกค้าทานอย่างนั้น
คือต้องของดี
ค่ะ ต้องของดีค่ะ
หลังจากได้ชมในส่วนของขั้นตอนการผลิตของหอยจ้อที่นี่จริงๆ บอกตามตรงว่าประหลาดใจเป็นอย่างมากในการใช้วัตถุดิบในการคัดสรรคุณภาพที่มาใช้รวมถึงเขาเรียกว่านำจุดเด่นๆของไม่ว่าในส่วนของตัว เนื้อปู กรรเชียงปู
ค่ะ
รวมถึงตัวเนื้อกุ้งที่มาใช้ต้องแบบต้องพิเศษจริงๆถึงมาทำที่นี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช้กุ้งทะเล
ทำไม ทำไมแบบ คนอื่นเขาคิดแบบธรรมดาธรรมดาทำไมที่นี่ต้องคิดแบบวัตถุดิบขนาดนี้ครับ
คือที่นี่จะใช้ของดีๆนะโต๊ะจีนก็ต้องใช้ของดีเหมือนกัน
โอ้โห อย่างนี้ถ้าเกิดว่าอย่างของผมเองอ่ะอยากจะรับประทานของทางที่นี่ก็จะมีในส่วนของร้านอาหารด้วย
ค่ะ
ครับ
ร้านอาหารนี้อยู่ที่ไหนครับ
ที่หน้าวัดช่างลมค่ะ
อยู่ที่วัดช่างลม อยู่ริมน้ำเลย
อ๋อ ก็สามารถบางครั้งเขาเรียกว่าไปซื้อแบบเขาเรียกว่าทอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแพคเกจจิ้งลักษณะนี้จะติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับแม่
ที่หน้าร้านก็มีที่หน้าร้านที่วัดช่างลมหรือที่มหาชัย นะคะที่มหาชัยที่ ตึกใหม่แม่
ตลาดแม่เนยตลาดแม่เนยแล้วก็พอเลี้ยวขวาตรงตึกใหม่
ตลาดแม่เนย
อ๋อก็จะมีวางจำหน่ายในส่วนของ
จ้ะ
ผลิตภัณฑ์ลักษณะนี้ไว้
ค่ะ
ครับ
คืออันนี้มันจะมีอยู่ที่ร้านคงเคียงร้านแต้ฮกเคียงอะ ที่มหาชัยนะเพราะว่ามีชื่อร้านตี๋โภชนา
อืม
เพราะว่าอันนี้เขาจะไม่ได้วางโชว์จะต้องแช่เย็นอยู่ตลอด
อยู่ในตู้อยู่ในตู้ตลอด
ก็คือเข้าไปที่ร้านได้เลยก็จะมีในส่วนของวางจำหน่ายอยู่
นะคะ ค่ะไปติดต่อ ค่ะ
ของที่นี่มีเขาเรียกว่าเบอร์โทรศัพท์หรือในส่วนของไลน์ในการติดต่อไหมครับ
มีค่ะมีค่ะ
ติดต่อได้ทางเบอร์อะไรครับ
เบอร์ศูนย์สามสี่ สี่เก้าเจ็ด สี่แปดสาม
ครับ
มือถือศูนย์แปดหนึ่ง เก้าสามสาม ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ท้ายนี้นะครับอยากให้ทั้งแม่แล้วก็ในส่วนของพ่อตีฝากในส่วนของคุณผู้ชมให้มาลองสัมผัสแล้วก็ลองลิ้มชิมรสในส่วนของผลิตภัณฑ์หอยจ้อของที่นี่หน่อยครับ
ค่ะค่ะ ขอเชิญนะคะอยากทานปูเป็นชิ้นนะคะก็มาซื้อได้ที่ร้านตี๋โภชนาท่าฉลอม ที่ร้านที่บ้านนี่ก็ได้ค่ะที่วัดช่างลม ที่ร้านตี๋โภชนาวัดช่างลมหรือที่มหาชัย ตรงตึกใหม่นะคะตึกแม่เนยตรงนั้นค่ะตลาดแม่เนยร้านแต้ฮกเคียง จะมีจำหน่ายนะคะตี๋โภชนา
ซึ่งนอกจากในส่วนของหอยหอยจ้อของที่นี่นะครับว่าเด็ดแล้วในส่วนของการจัดโต๊ะจีนที่นี่ก็ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันอย่างในในการจัดโต๊ะจีนนี้จะมีเรทราคายังไงแล้วก็มีเมนูอาหารยังไงครับพ่อ
ก็จะมีราคาให้ดูหลายหลายหลายรายการให้ดูอะ แล้วแต่ว่าอ่าลูกค้าจะชอบ เอ่อรายการไหนจะมีเรามีทั้งถูกทั้งแพงคือมีทุกระดับ
เริ่มตั้งแต่พันพันห้าขึ้นไป
ก็มีทุกระดับเลย
มีพันห้าถึงสองพัน สามพัน
คือ
สามพันนี่ก็ได้ทานหูฉลามแล้วนะคะ
คือจริงๆใน
หูฉลามเป็นชิ้นเลยค่ะ
นอกจากที่ได้มาสัมผัสวัตถุดิบที่มาทำหอยจ้อแล้วก็ในส่วนของทางโต๊ะจีนเองก็จะเป็นเขาเรียกว่าคัดสรรวัตถุดิบเหมือนกัน
ค่ะ
ในราคานี้ขึ้นอยู่กับทางเจ้าภาพหรือผู้ที่สนใจติดต่อกันว่าว่าคุณมีทุนขนาดไหนหรือว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีศักยภาพจะต้องการทำโต๊ะแบบไหนทางของตี๋โภชนาท่าฉลอมมันก็สามารถทำได้เหมือนกัน
ค่ะ
รับรองว่าในส่วนของตัว
มีทั้ง
ตัวเขาเรียกว่าอาหารนี่ก็จะมีให้เลือกหลากหลายเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ก็มีทั้งอาหารไทยอาหารจีนบุฟเฟ่อะไรมีหมด
จากการที่เราเป็นคนสมุทรสาคร แล้วก็ได้มาทำในส่วนของผลิตภัณฑ์ดีๆลักษณะนี้ให้กับคุณผู้ชม
ค่ะ
ให้กับในส่วนของในจังหวัดสมุทรสาครเองรวมถึงใกล้เคียงเองได้ได้สัมผัสในรสชาติอาหารของที่บอกได้เลยว่าจริงๆสมุทรสาครเป็นแหล่ง การเขาเรียกว่าวัตถุดิบอาหารทะเลเป็นอันดับหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ความภาคภูมิใจที่เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการทำผลิตภัณฑ์ลักษณะนี้ออกไปให้คนอื่นได้ได้รับประทานกันเนี่ยอยู่ในจุดไหนบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ
กับเสียงตอบรับที่ได้รับกลับมา
ก็ ก็ดีค่ะ ก็คือลูกค้าชมมาว่าทานอร่อย ไม่ต้องไปถึงชลบุรีแล้ว ในมหาชัยนี่เราก็มีของดี ของเด็ดในสมุทรสาคร
และนี่แหละครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เป็นของฝากในจังหวัดสมุทรสาครของเราครับกับหอยจ้อพิเศษนะครับที่เป็นปูชิ้น เขาเรียกว่าปูแน่นๆเป็นกรรเชียงปูแท้ๆนะครับรวมถึงในส่วนของเขาเรียกว่าตัวแฮกึน
ค่ะ
ที่นี่ก็ทีเด็ดไม่แพ้ใครเลยนะครับบอกได้เลยว่า
แห่กึน ค่ะ
คุณได้ลองรับประทานแล้วไม่ผิดหวังจริงๆสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทั้งทั้งพ่อและแม่เป็นอย่างมากครับที่เรามาสัมผัสในส่วนของเขาเรียกว่ากรรมวิธีในการทำรวมถึงได้เขาเรียกว่าภูมิใจกับในจังหวัดที่เรามีของฝากอร่อยอร่อยอยู่ในอยู่ในบ้านเรานะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หอยจ้อปูเนื้อปูพิเศษ สดอร่อย มีเนื้อปูเป็นก้อนๆ ต้องที่นี่เลยนะคะ หอยจ้อปูตี๋โภชนาท่าฉลอมค่ะ ซึ่งมีทั้งทำขายทั่วไป และใส่ไว้ในเมนูออเดิร์ฟโต๊ะจีนทำวันต่อวันค่ะ ขายหมดทุกวัน รับประกันความอร่อยค่ะ การันตีนะคะว่าเป็นเนื้อปูจริงๆ และเยอะจริงๆค่ะเรื่องราวต่างๆของจังหวัดสมุทรสาครของเรายังไม่จบนะคะ ยังมีอีกมากมายค่ะ ให้คุณผู้ชมได้ค้นหา ซึ่งคุณผู้ชมนะคะ สามารถติดตามกับเราได้ที่นี่สมุทรสาครค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะ มีข้อติชม หรือว่าอยากจะแนะนำรายการนะคะ ก็สามารถส่งเข้ามาได้ค่ะ ตามที่อยู่ที่ปรากฏนี้สำหรับวันนี้นะคะ ตูและรายการที่นี่สมุทรสาครต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
หายห่วงเรื่องความปลอดภัย เที่ยวให้สบายใจ ให้ เอ็ม ซี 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 ที วี ดูแลบ้านคุณด้วยกล้องวงจรปิดอินฟราเรด ความคมชัดระดับ เอช ดี ชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยไฟอินฟราเรด สามสิบ ดวง พร้อมดูผ่านมือถือของคุณ ฟรีตลอดอายุการใช้งาน ไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหวในบ้านของคุณ โปรโมชั่นเซ็ตสุดคุ้ม กล้อง สี่ ตัว พร้อมเครื่องบันทึกภาพ และฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทราไบต์ในราคาพร้อมติดตั้งวันนี้เพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รับประกัน สี่ ปี พร้อมบริการหลังการขาย service ฟรี สอง ปี ถูกกว่าบ้านหม้อเห็นเห็น คุ้มขนาดนี้ มหาชัยเคเบิลทีวีเท่านั้นที่ให้คุณได้ กล้องวงจรปิด เอ็ม ซี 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 ที วี คมชัดประหยัดจริง สอบถามโทร ศูนย์ สาม สี่ แปด สาม เจ็ด หก เก้า เก้า